สวัสดีครับ อยู่นี่อยู่กับ PORJAI Rider นะครับผม นี่มาซ่อมรถยนต์กันหน่อยนะครับผมก็จะมา เปลี่ยนไฟเบรกดวงที่สามนะครับของ Isuzu D-Max นะครับตัว All New หนึ่งจุดเก้า เนาะอันนี้ของผมปี สองพันสิบหก นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนไฟเนี่ยคือมันมีสี่ดวงนะครับ นะแล้วเดี๋ยวมาเปลี่ยนกันเดี๋ยวผมจะเหยียบให้ดูก่อนนะครับว่า มันไม่ติดนะครับ อ่ะ จะเห็นได้ว่ามันไม่ติดทั้งหมดสี่ดวงเลยนะครับก็เดี๋ยวถอดมาเช็คกันดูครับว่า มันเป็นยังไงเนาะ อุปกรณ์นะครับไม่ได้มีอะไรมากครับก็จะมี ไขควงนะครับไขควงปากแฉกอย่างนี้นะครับผม เพราะว่าน็อตตรงนี้มีอยู่สองตัวนะครับที่ยึดไว้นะฮะเดี๋ยวมาค่อยๆถอดกัน ถอดเรียบร้อยนะครับสองตัวเนาะแล้วก็ค่อยๆขยับครับผมมันจะแน่นหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็น มีซีลยางเคลือบอยู่นะครับค่อยๆถอดนะถอดออกมานะครับมันก็จะมี อ่าเป็นสายนะครับ นี่ เป็น เป็นสายไฟตัวนี้นะครับสีขาวเนี่ยเราก็ถอดออกนะครับโดยการบีบแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะฮะก็ถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าขอบยางเนี่ยมันตามอายุการใช้งานนะครับมันก็จะเปื่อยละ แล้วเดี๋ยวมาไล่กันดูครับว่าไฟเนี่ยมันสภาพเป็นยังไงนะครับ วิธีการถอดก็แค่นี่ครับมันจะมีลูกศรเห็นไหมหมุนนะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลยครับระวังนะครับมันจะมีตัวยาง ไว้กันน้ำอยู่นี่ฮะก็ระวังนิดนึงนะครับเก็บออก นี่ครับนี่คือหลอดไฟ ดำหมดแล้วครับผมนะฮะก็คาดว่าน่าจะ ไส้ขาดเรียบร้อยนะครับ ก็ไล่ถอดกันเลยครับทีละตัว นี่ ดำทุกตัวเลยครับผม เรียบร้อยครับ <laughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็น่าจะ หลอดน่าจะไปแล้วแหละนะครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนกันมาหลอดนะครับดึงออกนะครับดึงออกได้เลยนะฮะ นี่ ตัวหลอดไฟเนี่ยครับมันก็จะเป็นหลอดตัว ที สิบ นะครับ ก็คือเป็นไฟหรี่ไฟ ท้ายไฟอะไรได้หมดเลยนะครับเนี่ยลักษณะหลอดก็จะประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมเอาหลอดตัวใหม่นะครับมาใส่กลับเข้าไปเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ซื้อใหม่นะครับเดี๋ยวผมขอแก้ขัดไปก่อนนะ ก็หลอดที่ผมมีตัวนี้มันก็จะเป็นหลอด ไฟหรี่นะครับ ที่ผมไม่ได้ใช้ เก็บไว้นะครับ ใช้ได้อยู่หนึ่งหลอดนะนี่ลักษณะหลอดประมาณนี้ ก็หาซื้อได้นะครับ ตาม ร้านค้า ประดับยนต์อะไรต่างๆเนาะบอกเขาว่าเป็นหลอด ที สิบ นะครับนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้มันแถมมานะครับ ไปค้นหามานะฮะของเหลือจากในบ้าน แถมมาตอนซื้อไฟหน้านะครับ ผมก็เป็นหลอดสเปค ที สิบ เหมือนกัน แต่ว่าเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ นี่เป็นหลอด แอล อี ดี แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหลอดไส้นะอ่าก็จะมีความแตกต่างกัน ความสว่างก็จะต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะสว่างกว่านะครับเพราะเป็น แอล อี ดี นะครับ ก็ตอนนี้ผมมีหลอดที่ใช้ได้เนี่ยอยู่สามหลอดนะครับตอนนี้ยังยังไม่ได้ซื้อมาเพิ่มนะครับ <laughs> เดี๋ยวแก้ขัดไปก่อนใส่ไปก่อนนะครับสามดวงเนาะก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันครับ วิธีการไม่ยากนะฮะเตรียมให้พร้อม นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสองตรงกลางนะครับ หนึ่งดวงก่อน อ่ะนี่ดำหมดแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนแค่สามดวงไปก่อนนะครับ ดำแล้ว ถ้าสภาพใหม่ก็จะประมาณนี้นี่มันจะใสแล้วก็เห็นไส้ด้านในนะครับแต่เนี้ยน่าจะขาดแล้วแหละครับดำปีเลยก็ตามอายุการใช้งานนะครับผมเบรกบ่อยมันก็ใช้งานบ่อยนะฮะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้เสียง่ายขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นี่ติดรถมาเลยครับน่าจะ เจ็ดปีแล้วครับผมนะก็ถึง วาระมันนะครับ อ่ะผมก็จะใส่กลับไปนะครับนี่ ที่ใส่ก็มันเป็นขั้วธรรมดานี่นะครับเนาะเสียบเข้าไปกลับได้เลยนะครับ นี่ฮะ อืมเสียบเข้าไปนะครับ นี่ก็เสียบเข้าไปเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ โอเค ก็อีกดวงหนึ่งเนาะ ไว้ด้านนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ผมขอใส่ไปแค่สามดวงก่อนนะครับอีกดวงหนึ่งยังไม่มีเดี๋ยวผมต้องไปซื้อมาใส่เพิ่มนะครับวิธีการก็เนี่ยเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอ่ะเดี๋ยวนี้ผมขอใส่กลับไปเหมือนเดิมก่อนละกัน นี่ก็แก้ขัดไปก่อนนะฮะ เราก็จะเอาไอ้สายสีขาวนี่นะครับ เสียบกลับเข้าไปในตัวนี้ประกอบกลับเข้าไปนะฮะ เสียบเข้าไปเลย ปุ๊บ อ่ะเช็คสภาพนิดนึงนะครับให้มันแน่นหน่อยแล้วเดี๋ยวมา ทดสอบไฟก่อนนะครับว่ามันติดหรือเปล่านะฮะ เช็คไฟเรียบร้อยนะครับแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับผม ปึ๊บใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็บิด ปึ๊บลงล็อกมันเลยนะครับ ระวังในตัวซีลยางนิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันช่วยกันน้ำนะฮะ ใส่เข้าไปครับ อืม เรียบร้อยครับผม หลังจากนั้นนะก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับผม อ่ะ อาจจะ ขยับให้มันแน่นๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันมีขอบยางอยู่นะครับผม กันน้ำเข้าอีกทีนะ โอเค เรียบร้อยนะครับผม ก็ มีความรู้สึกว่า หลอดไฟ แอล อี ดี อยู่ตรงกลางสองดวง จะไม่ค่อยสว่างสู้กับหลอด หลอดไส้ธรรมดานะ <laughs> นะฮะ เออ ก็ลองดูครับ อันนี้คือ แก้ขัดไปก่อนนะคุณผู้ชม แต่วิธีการเนี่ยประมาณนี้เลยครับ ก็เปรียบเทียบกันให้ดูด้วยว่าหลอด แอล อี ดี นะครับ กับ หลอดไส้ธรรมดา ความสว่างนี่แตกต่างกันพอสมควรเลยนะ อาจจะด้วยคุณภาพของ ตัว หลอดไฟด้วยนะฮะ เดี๋ยว แก้ไขกันอีกทีนะครับ อ่า หลักๆก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม กับการเปลี่ยนหลอดไฟเบรกนะครับ ดวงที่สามนะครับ ก็ไม่ยากครับกับรถ Isuzu D-Max นะฮะ ฝากไว้เท่านี้ครับ หากคุณผู้ชมได้ข้อมูลเพิ่มอะไรยังไงก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจผมด้วยกันเนาะ เดี๋ยว มีตรงไหนที่มันบกพร่องแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาแก้ไขกันให้รับชมกันอีกทีแล้วกันนะฮะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ